N บวกหนึ่ง n คูณ n บวกหนึ่ง n คูณ n บวกหนึ่ง n คูณ n บวกหนึ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวที่สองก็คูณด้วย สอง n บวกหนึ่งเข้าไป ส่วนสามตัวที่สองก็คูณด้วยตัวมันเองซ้ำอีกครั้งหนึ่ง มันเลยกลายเป็นกำลังสอง อนุกรม อนุกรมที่มันมีการจำกัดพจน์อย่างนี้เรียกว่าอนุกรมจำกัดนะครับเพราะว่ามันมีการบวกจำนวน จำนวนพจน์ชัดเจนเมื่อมันมีจำนวนจำกัดพจน์มันย่อม หาค่าได้ เสมอนะฮะอนุกรมจำกัดย่อมหาค่าได้เสมอย่อมหาค่าได้เสมอไม่มีอะไรที่หาไม่ได้ นะครับไม่มีอะไรหาไม่ได้ จะแทรกซิกมาเข้าไปด้วย นะครับจะแทรกซิกมาเข้าไปด้วย ทีนี้กฎของซิกมาใดๆนะครับ ถ้าซิกมาของค่าคงที่นะครับค่าคงที่ ซิกมาของค่าของตัวนี้เป็นตัวเลขค่าคงที่มันไม่มีการขยับของตัวแปรใดๆไม่ว่าจะเปลี่ยน n เป็นอะไรก็ช่างนะครับค่าของมันก็ จะเป็นค่าคงที่ตลอดนะครับหมายความว่ามันจะมี k บวก k บวก k ไปเรื่อยๆ ถึงกี่ตัว นะหนึ่งถึง n ก็ k n ตัว มันจะมีค่าเท่ากับ nk เอา n กับ k คูณกันได้เลย แต่ถ้ามันเป็นซิกมา kai ตัวนี้มีเป็นตัวแปรนะครับ ai เมื่อ i อ่ะเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวแปร i เป็นหนึ่งถึง n อย่างเงี้ย มันจะเป็นตัวแปรเพราะว่าแทน i เข้าไปก็เป็น a หนึ่ง i เข้าไปเป็น a สอง a สาม a สี่ ไปเรื่อย ตรงนี้เนี่ยเราสามารถดึงค่าคงที่ผ่านออกมาได้ นะครับดึงค่าคงที่ออกมาได้ แต่ถ้ามันเป็นอนุกรมสองอนุกรม ai บวกลบ bi นะครับเราก็สามารถคิดทีละอนุกรมได้ เราค่อยมาบวกลบกันทีหลัง นี่คืออนุกรมที่เราจะใช้บ่อย อันหนึ่ง ถ้าเราต้องการเอาหนึ่งบวกสี่บวกเจ็ดบวกสิบบวกสิบสามไปเรื่อยๆนะครับ ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยพจน์ เราจะหาผลบวกของมันหนึ่งร้อยพจน์ ผลบวกของมันหนึ่งร้อยพจน์หนึ่งบวกสี่บวกเจ็ดบวกสิบสามไปเรื่อยๆหนึ่งร้อยพจน์ สิ่งแรกที่เรามองเห็นมันเป็นลำดับเลขคณิตไหม มันเป็นอนุกรมเลขคณิตไหมถ้าเป็นอนุกรมเลขคณิตเพิ่มสาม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  แสดงว่ามันเป็นอนุกรม เลขคณิตใช่ไหมครับเมื่อเป็นอนุกรมเลขคณิต เมื่อเป็นอนุกรมเลขคณิต อนุกรมเลขคณิตสูตรว่าไงครับ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง ด็อก n ก็คือหนึ่งร้อยพจน์ที่ต้องการหนึ่งร้อยหารด้วยสอง สองเท่าของ เอ หนึ่ง ก็คือสอง n ลบหนึ่งก็คือเก้าสิบเก้า ด็อกก็คือสาม นะนั่นคือ ผลบวกหนึ่งร้อยพจน์คูณออกมาคือตัวเลขที่ต้องการ ถ้าขยันคูณนะพี่ไม่คูณ แต่ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันแค่ป๊อกแป๊กตรงนี้เข้าไปแล้วครับ นะมันใส่แค่ หนึ่งกำลังสอง สี่กำลังสอง เจ็ดกำลังสอง สิบกำลังสองสิบสามกำลังสองเข้าไป นะมันถามว่า หนึ่งร้อยพจน์แรก เนี่ย หนึ่งร้อยพจน์แรก จะมีค่าเท่าไหร่ ข้างล่างมันเคลื่อนที่แบบอนุกรมเลขคณิต แต่ข้างบนมันเป็นอนุกรมเลขกำลัง แต่อนุกรมพิเศษของเลขกำลังมันก็มีกฎอยู่ว่าที่เราจดไปเมื่อกี้นะครับหนึ่งกำลังสองบวก สองกำลังสองบวกสามกำลังสองตัวแต้มของมันต้องอะไรเสมอนี่ แต้มเรียงกัน ตรงนี้ต้องแต้มเรียงกันมันถึงจะได้ เป็นเท่าไหร่ครับนี่ n ส่วนสอง n บวกหนึ่งกับ สอง n บวกหนึ่งส่วนสามใช่ไหม ตรงนี้ต้องเป็นตรงนี้ถึงจะได้ ต้องแต้มเรียงด้วยแต่ตัวนี้โจทย์ก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรียนรู้คำว่า พจน์ทั่วไปแล้ว เราจะต้องหา เอ เอ็น ของพจน์ทั่วไปให้เจอ เอ เอ็น นี่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ เอ็น เท่าไหร่ครับ เพิ่มสามเพิ่มสามเราสัญญาว่าไงเพิ่มสาม สาม n นะครับเพิ่มสามเพิ่มสามเพิ่มสาม สาม n ตัวแรกเราเริ่มต้นที่หนึ่งแต่จนเริ่มต้นเราสามลบออกสอง นะฮะกำลังสอง เราใช้เป็นตัวแปร i นะครับ ตัวแปร i ก็ได้จะได้สบายใจ i เนี่ย นี่คือพจน์ทั่วไปของมัน พจน์ทั่วไปของมัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาค่าผลบวกเราก็ take ซิกมาเข้าไป จะพาใช้ซิกมาด้วย เราก็อยากรู้ว่าผลบวกเท่าไหร่นี่คือลำดับตัวเดียวนี่คือลำดับแต่ละตัวเรียกว่าลำดับ ถ้าอยากได้อนุกรมก็คือ take ซิกมาใช่ไหมครับสัญลักษณ์แรกที่เรามีอยู่ take ซิกมาเข้าไปก็เป็น เอ ไอ จากไหนล่ะตัวที่หนึ่งถึงตัวที่อะไหรตัวที่หนึ่งถึงตัวที่ร้อยก็คือ i เท่ากับหนึ่งถึง หนึ่งร้อย แล้วก็เป็นซิกมาของ สาม ไอ ลบสองกำลังสอง i เท่ากับหนึ่งถึงร้อย เผื่อไว้ด้วยหนึ่งพจน์ ทีนี้ซิก ซิกมาเราไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามันคุมด้วยกำลัง ซิกมามีกฎอยู่สามข้อเมื่อกี้น้องก็ต้องกระจายตัวนี้ออกก่อน หน้ากำลังสอง หน้ากำลังสอง สองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง นะครับแล้วเราก็จะกระจายซิกมาเข้าไป เป็นซิกมาของ i กำลังสอง ลบด้วยสิบสองซิกมาของ i บวกด้วยซิกมาของสี่ ตัวเริ่มต้นหนึ่งร้อยสุดท้ายคือหนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้ถ้าเรากระจายดูจะหมายความว่า เริ่มจากหนึ่งนะหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสองหรือยังนี่ ตัวนี้ไปถึงหนึ่งร้อยกำลังสอง ลบด้วยสิบสอง ตัวนี้คือใครหนึ่งบวกสองบวก ไปถึงหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหมครับ ซิกมาข้างที่ก็คือสี่ร้อย ตรงนี้เราใช้สูตรได้ยัง สูตรซิกมาที่เราพูดถึงกันก็คือเท่าไหร่ n ส่วนสอง ถูกไหม n ส่วนสอง n บวกหนึ่ง สอง n ก็คือสองร้อยบวกหนึ่งหารสาม อันนี้คือพจน์แรกลบด้วยสิบสอง n ส่วนสองก็คือหนึ่งร้อยส่วนสอง หนึ่งร้อยบวกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งบวกด้วยสี่ร้อย นั่นคือการเอาซิกมาไปใช้ เทเข้าไป ทำซ้ำเลยนะครับจะได้จำได้ ทำซ้ำเลย พี่คิดนอกรูปแบบก่อน
เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง จะล้างไกลไม่หวนกลับคืนมา ออกย่ำไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา ขอเศษเงินเศษทานผู้ผ่านมา เพียงเมตตาฉันบ้าง เป็นครั้งคราว อยู่ในโลกความมืดอันลึกลับ คงสดับรับได้แต่สำเนียงจะมองหามองเห็นก็เป็นเพียงในความฝันยามฉันล้มตัวนอนพอตื่นมาผ่านพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังข่าวร้อนยังมีหวังเห็นดวงตะวันลอนจะมัวนอนนิ่งเฉยอยู่ทำไม จึงมาเป็นวานิพกพเนจร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม
น้องต้องเข้าใจกันว่าการสร้าง เอ เอ็น นะฮะหรือ เอ ไอ ที่พี่ใช้ว่า เอ ไอ เมื่อกี้ ข้างหน้ามันเคลื่อนที่ด้วยเพิ่มอะไรครับ เอ ไอ ที่เราจะพูดถึงข้างหน้าเพิ่มด้วย สองแต้มก็คือ สอง เอ็น นะครับ สอง ไอ นะครับ ผมใช้ I นะครับ เพิ่มทีละสองก็ สอง ไอ แต่โจทย์เริ่มต้นเราเลขหนึ่งเราก็เลยลบออกหนึ่งแต้ม นี่คือพจน์แรกพจน์สอง สาม ห้า เจ็ด มันก็เพิ่มทีละสองอีกเหมือนกัน เพิ่มทีละสองอีกเหมือนกันสาม ห้า เจ็ด แต่ตัวแรกเราสตาร์ทที่สามมันเลยบวกเข้าอีกหนึ่ง บวกเข้าอีกหนึ่ง ถูกไหม พอเราคูณกระจายเข้าไปเนี่ยมันจะดูดีขึ้นเป็นเท่าไหร่ สี่ ไอ กำลังสองลบหนึ่งใช่ไหมครับ เราต้องการผลบวกเราก็ take ซิกมาเข้าไปซิกมาของ เอ ไอ เราต้องการพจน์แรกคือพจน์ที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อย จากไหนถึงไหนพจน์หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ก็เป็นสี่ซิกมาก็ take เข้าไปได้ซิกมา i กำลังสองลบ ซิกมาของหนึ่งอย่างเงี้ย นะขยายความให้เห็นว่ามันมาจากอะไร i กำลังสองก็มาจากหนึ่ง หนึ่ง กำลังสองบวกสองกำลังสองไปเรื่อยๆไปถึง หนึ่งร้อยกำลังสอง ลบด้วยซิกมาของหนึ่งค่าคงที่เอาค่าคงที่คูณเป็นหนึ่งร้อย แทนสูตรเข้าไป แทนเข้าไป สี่ ผลบวกกำลังสอง หนึ่งร้อยส่วนสอง หนึ่งร้อยบวกหนึ่ง หนึ่งร้อยคูณสองบวกหนึ่งเป็นสองร้อยหนึ่งส่วนสามลบ หนึ่งร้อยนะครับ ไม่ตัดหรอกนะครับเพราะเราเสียเวลาเฉยๆเราต้องการใช้ให้เป็นเฉยๆไม่ก็ต้องต้องกระจายตัวเลขออกมา ลองทำซ้ำอีกให้มันจำสัญลักษณ์ซิกมาได้ก่อน หนึ่งคูณสองคูณสาม ไม่ดี หนึ่งคูณสี่คูณเจ็ด บวกด้วย สี่คูณ เจ็ดคูณสิบ บวกด้วย เจ็ดคูณสิบ คูณสิบสาม นะฮะเอาแค่สิบพจน์ก็ได้มันมีความหมายเดียวกัน ใช้สัญลักษณ์ให้เป็นพอ เขียนพจน์ทั่วไปแล้วเทคซิกมา ทำไมเป็น สอง ไอ บวกหนึ่ง ตัวแรกนี่ครับเลขหนึ่งเนี่ยมันห่างกันกับสามอยู่สองแต้มเราก็เลยใช้ สอง ไอ แต่ตัวแรกเราเลขหนึ่งไงแต่ตัวนี้เราใช้เลขสอง หนึ่งเลยลบออกจากสองตรงนี้ก็เลยเป็นหนึ่ง แต่ตรงนี้มันเป็นสาม ห้า เจ็ด ของเรามันห่างกันสองแต้มเราก็ใช้ สอง ไอ เราใช้สองแต่เริ่มต้นเรามีเลขอะไรเลขสาม สองบวกหนึ่งก็เลยเป็นสาม
Made in Thailand แดนดินไทยเรา เก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนตกทอ
ไม่เอา อย่าไปว่าเขานะ
Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ลำเลิกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน้าว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย
Made in เมืองไทยแล้วใครจะรับประกันฮะ
แต่ฉันว่ามันน่าจะมีคนรับผิดชอบบ้างนะ Made in Thailand แฟนแฟนเข้าใจ คิดผลคนไทยใช้เองทำเองตัดเย็บเสื้อผ้ากางโกงกางเกงกางเกงยีน แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามาคนไทยได้หน้าฝรั่งมังค่าได้เงิน Made in Thailand พอแขวนตามร้านค้ามาติดป้ายติดตราว่า Made in Japan ก็ขายดิบขายดีมีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนทั้งทันสมัยมาจาก magazine เขาไม่ได้หลอกเรากินหลอกเรานั่นหลอกตัวเองเอิงเอ้ย คุณคุณครับ ผมมีเรื่องราวมาเล่าบอก ก็เพื่อตอกย้ำความเป็นไปในสังคมบ้านเรา เท่าที่ดูมาการศึกษา นั้นขาดไปวิชาหนึ่ง จึงเอามาเป็นเพลงบรรเลงบอกไว้ วิชาแพะ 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 เป็นวิชาที่ดูเหมาะสมกับสังคมไทยเป็นวิชาที่ดูสอดคล้องกับคนรุ่นใหม่เป็นวิชาที่มาสร้างเสริมชีวิตไทยๆเรียนไว้เรียนไว้วิชาแพ้
ตรงนี้นะครับ ใครที่ยังเขียนพจน์ทั่วไปไม่เป็น น้องดูตัวเลขลักษณะแบบนี้ครับ เอ ไอ เอ ไอ จะเท่ากับ เอ ไอ เท่ากับ เอ ไอ นะครับ น้อง เอาก็เติมไปร้อยก็ได้ ใครอยากให้เป็นร้อย ใครอยากเป็นสิบก็เอาให้เหลือสิบ เพิ่มทีละสาม เราดูตำแหน่งแรก สาม คือ สาม ไอ ความหมายพี่คืออย่างนี้ เพิ่มสามก็ใช้ สาม ไอ แต่ตัวเริ่มต้นเราใช้เลขหนึ่ง แต่เราใช้สาม โจทย์ใช้เลขหนึ่ง เราก็เลยจำเป็นต้องลบออกสองแต้ม ความหมายคืออย่างนี้ สี่ เจ็ด สิบ สี่ เจ็ด สิบ สามแต้มเหมือนกันก็เป็น สาม ไอ สาม ไอ แต่โจทย์เริ่มต้นเราเลขสี่ แต่เราใช้สามไม่พอบวกเพิ่มหนึ่ง นะครับ ไม่พอบวกเพิ่มหนึ่ง เจ็ด สิบ สิบสาม สาม ไอ เหมือนเดิม สาม ไอ เป็นเท่าไหร่ครับ มันก็เพิ่มไปอีกเท่าไหร่ สามแต้มแต่โจทย์เราเป็นเจ็ด เราก็บวกอีกสี่ อย่างเงี้ย แล้วเราก็ take ซิกมาเข้าไป นะ take ซิกมาเข้าไป เอ ไอ เข้าไป แต่ตรงนี้พี่สมมติในใจว่ามันออกมาเป็น นะฮะ เค ไอ กำลังสามบวก เค สอง ไอ กำลังสองบวก เค สาม ไอ กำลังหนึ่ง บวก เค สี่ ไม่มี i เราก็เทเข้าไปอย่างนี้สมมุตินะครับว่ามันกระจายไปอย่างนี้แล้ว แล้วเราค่อยย้าย k เข้าไปนี่ k ตัวนี้เป็นค่าคงที่ ก็เป็นซิกมา i กำลังสาม เค สอง ซิกมา i กำลังสองบวกด้วย เค สาม ซิกมา i บวกด้วยซิกมาของ เค สี่ นะครับ ทีนี้เราก็แทนซิกมา i กำลังสามเข้าไป ซิกมา i กำลังสองเข้าไป k ตัวนี้ผมสมมุติเป็นตัวเลขนะครับ สมมุติเป็น k ขี้เกียจคูณ เสียเวลา ตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ เราใช้สิบ i กำลังสามว่าไงกฎของมัน สิบส่วนสองกับ สิบเอ็ดแล้วก็แทกบึ้มด้วยกำลัง สอง เค สอง i กำลังสองก็เป็น สิบส่วนสอง สิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบเอ็ดส่วนสามจบไป ตัวนี้ก็เป็น เค สาม เค สามก็เป็น สิบส่วนสอง สิบเอ็ด แล้วก็ k ก็เป็นสิบ เค สี่ ก็จบแค่นี้ ถ้าเรากระจายตัวเลขก็ได้ที่ต้องการออกมา นั่นคือกรณีโจทย์มันไม่วางให้อยู่ในรูปแบบของเลขคณิตหรือเลขา นะครับ เราไม่ต้องบ้าจี้กับตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับ ขอรูปแบบก็พอ เพราะเราขี้เกียจ อะไรครับ โอ้ อันนี้ก็บ้ารูปแบบอีกแล้ว เออ กัดหูเลยเนี่ย ไงนะมา ต่อไป อ้าว กัดหูแล้วตาย ใครตาย ไม่ตาย กัดหูไม่ตายครับ สองบวกล็อก สอง เท่าไหร่ดี บวกล็อกสี่บวกล็อก แปดบวกล็อก เท่าไหร่ บวกล็อกสิบหกไปเรื่อยๆไปถึงล็อก ตุยนี่ใช่ครับ อ่า โจทย์ผิด
มาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลง ร้องบรรเลงบทเพลงคาราบาวมาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลง ร้องบรรเลงบทเพลงคาราบาว มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข็งขัน ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษา ให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลงฟังเพลงรักรักหวานปานกลืนกินฟังเพลงดิ้นดิ้นชาติเรียราดไป ฟังเพลงเศร้าเศร้าจนน้ำตาไหล เคลิ้มใจอิทธิพลเสียงเพลง มาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลง ร้องบรรเลงบทเพลงคาราบาวมาร่วมกันร้องบรรเลงมาร่วมกันร้องบรรเลง
ตรงนี้ถ้าเราสังเกตมันก็จะเป็นว่าล็อกสอง บวกด้วยล็อกสองกำลังสองบวกด้วยล็อก สองกำลังสามบวกด้วยล็อก สองกำลังสี่ไปเรื่อยๆ ไปถึงล็อก สองกำลัง สิบเอ็ด นะครับ ทีนี้เรื่องของล็อกถ้าเราผลักตัวเลขลงมา มาอยู่หน้าล็อกได้ ผลักตัว